วันที่ 29 นี้ดาวพุธเดินทางเข้าสู่ราศีธนูค่ะ ซึ่งดาวพุธเนี่ยเขาจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพูด แล้วก็สติปัญญาการคิดวิเคราะห์นะคะ การเข้าราศีธนูแบบนี้มันจะทำให้การขยายความรู้ในกรอบเดิมๆของเราเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีมากขึ้น ใครที่สนใจเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าคนที่รู้สึกต้องการที่จะเพิ่มพูนความรู้ต่างๆ ในชีวิตของตัวเองใน part ใด part หนึ่งเนี่ยก็จะสามารถทำได้ง่ายขึ้น รู้สึกว่าความคิดมันแล่นเร็วขึ้นค่ะ เพียงแต่ว่าการที่ดาวพุธอยู่ในเรือนไฟ มันจะมีผลในทางของเงานิดนึง shadow ของมันเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราคิดเร็วเกินไป ไฟในการคิดมันมีตลอดเวลาจนทำให้หลายครั้งอาจจะคิดมากจนนอนไม่หลับ การที่จะแก้ในจุดนี้อาจจะต้องเพิ่มการนั่งสมาธิการวิปัสสนามากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ จะช่วยได้มากๆเลย การ journaling ก็ช่วยได้ แล้วก็ในส่วนของการพูดเนี่ยก็อาจจะมีความพูดเร็ว พูดแรง หรือว่าความคิดมันเร็วเกินไปจนเราไม่สามารถที่จะเบรก physical เราได้ ซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องมีการความคิดแล่นในหัวเยอะกว่าปกติ แล้วก็มีความไม่สามารถที่จะทำให้สมองว่างได้เลย ก็อาจจะลองค่อยๆ พิจารณาตัวเองดู เวลาเราอะไรไปกับจักรวาล เราก็สามารถควบคุมในสิ่งที่มันสามารถควบคุมได้ด้วยนะคะ